วิเคราะห์หุ้น RCL น่าซื้อเก็บเพื่อปันผลหรือไม่ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ ช่องหุ้นปันผล วันนี้เราจะไปวิเคราะห์หุ้น RCL กันครับ RCL หรือบริษัท RCL จำกัด มหาชน ประเภทธุรกิจหลักคือ ธุรกิจเดินเรือขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ทางทะเล และบริการโลจิสติกส์ที่เกี่ยวข้อง RCL ก่อตั้งเมื่อปี 2523 พื้นที่ดำเนินธุรกิจ มีเส้นทางการค้าในภูมิภาคเอเชีย คาบสมุทรอินเดีย ตะวันออกกลาง และมีการขยายฐานเรือของตัวเองมากขึ้น รวมถึงมีบริษัทย่อยในสิงคโปร์ เพื่อเสริมทัพธุรกิจเดินเรือเต็มกำลัง งบการเงิน RCL ไตรมาส 2 ปี 2568 กำไรสุทธิ 2,004 ล้านบาท รายได้รวม มาจากธุรกิจเดินเรือหลักเป็นส่วนใหญ่ แต่มีรายงานว่า รายได้จากการเดินเรือลดลงเล็กน้อย เพราะค่าระวางเฉลี่ย ราคาขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ ลดลง ถึงรายได้ลด แต่กำไรยังโต เพราะบริษัทควบคุมต้นทุนได้ดีขึ้น และมีการใช้เรือของตัวเองมากขึ้น ไม่ต้องเช่าเยอะเพื่อลดต้นทุน ไตรมาส 2 ปี 2567 กำไรสุทธิ 1,148 ล้านบาท แปลว่า กำไรโตขึ้นเกือบ 75% เมื่อเทียบกับปีก่อน แม้รายได้จะไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะ ครึ่งปีแรก 2568 กำไรรวม 4,063 ล้านบาท เทียบกับครึ่งปีแรก 2567 ที่กำไร 1,761 ล้านบาท กำไรเพิ่มขึ้นกว่า 130% สรุปให้เข้าใจง่าย รายได้จากการเดินเรือ ลดลงเล็กน้อย ค่าระวางถูกลง แต่กำไรกลับเพิ่มขึ้น เพราะบริษัทจัดการต้นทุนเก่ง และมีเรือของตัวเองมากขึ้น เมื่อดูผลทั้งครึ่งปีแรก 2568 กำไรโตแรงมาก มีการประกาศ ปันผลระหว่างกาล 50 สตางค์ต่อหุ้น จ่ายจากกำไรที่สะสมไว้มากกว่าเท่าตัว วิเคราะห์ทางเทคนิค ตอนนี้ราคาหุ้น RCL อยู่บริเวณ 29 บาท ซึ่งถือว่าอยู่โซนบนของกรอบการเคลื่อนไหว รอบ 1 ปีที่ผ่านมา โดยราคาต่ำสุดอยู่แถวแถว 18 บาท และสูงสุดประมาณ 31 บาท 75 สตางค์ หมายความว่า ราคาปัจจุบันใกล้แนวต้านสำคัญแล้ว ถ้าดูตามเครื่องมือทางเทคนิค แนวโน้ม ราคายังอยู่ในทิศทางขาขึ้นระยะกลางถึงยาว เพราะอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่หลัก ทั้ง MA 50 MA 100 และ MA 200 ซึ่งทำหน้าที่เป็นแนวรับตามธรรมชาติของราคา RSI อยู่ประมาณ 62-63 จุด แปลว่าโมเมนตัมยังเป็นบวก ดังนั้นหุ้นยังพอมีพื้นที่ให้วิ่งต่อ แต่ก็เริ่มเข้าใกล้เขตแรงซื้อเกินเล็กน้อย นักลงทุนต้องตามดูใกล้ชิด MACD ส่งสัญญาณเชิงบวก สนับสนุนการขึ้นต่อในระยะสั้น ถ้าราคาเบรกเหนือ 30 บาท ขึ้นไปพร้อม volume หนุน มีโอกาสไปต่อถึง 32 บาท ได้ไม่ยาก ถ้าราคาย่อลงมาทดสอบแถว 26-27 บาท แล้วเกิดสัญญาณกลับตัว เช่นแท่งเทียนกลับ หรือมีแรงซื้อหนุน ก็เป็นจุดเข้าซื้อสะสมที่ดี ความน่าสนใจของหุ้น RCL 1. เป็นผู้นำสายเดินเรือในเอเชีย RCL เป็นบริษัทคนไทยที่ให้บริการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ระดับภูมิภาค ครอบคลุมเส้นทางหลักๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียตะวันออก และเอเชียใต้ ทำให้ได้เปรียบในตลาดที่ยังเติบโต โดยเฉพาะจากการค้าและโลจิสติกส์ที่เชื่อมโยงกับจีน อินเดีย และอาเซียน 2. งบการเงินกลับมาโต ปี 2568 ไตรมาส 2 เริ่มฟื้น โดยกำไรโตบวก 58%เทียบกับปีก่อน สะท้อนว่าค่าระวางเรือเริ่มฟื้นตัว และการควบคุมต้นทุนมีประสิทธิภาพ 3. ได้อานิสงส์จากเมกะเทรนด์การค้าโลก การย้ายฐานการผลิตจากจีนไปอาเซียน ส่งผลให้ความต้องการขนส่งในภูมิภาคสูงขึ้น โลจิสติกส์เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ขาดไม่ได้ เมื่อเศรษฐกิจฟื้น RCL ก็มีโอกาสโตตาม 4. เงินปันผลน่าสนใจ RCL มีนโยบายจ่ายปันผลต่อเนื่อง และในปี 2568 อัตราปันผลยังอยู่ในระดับที่จูงใจนักลงทุนระยะยาว 5. ราคาหุ้นยังต่ำกว่าจุดสูงสุดในอดีต RCL เคยขึ้นไปเกิน 50 บาทช่วงโควิด เพราะค่าระวางพุ่งแรง ตอนนี้ราคาลดลงมาเยอะ ถ้ารอบค่าระวางกลับมาขาขึ้นอีกครั้ง หุ้นมีโอกาสขึ้นต่อได้ มาดูความเสี่ยงของ RCL กันบ้างครับ 1. ความผันผวนของค่าระวางเรือ รายได้ของ RCL ขึ้นอยู่กับค่าระวางเป็นหลัก ซึ่งเป็นวัฏจักรที่ขึ้นแรงก็จริง แต่พอลงก็ลงแรง ถ้าค่าระวางปรับตัวลงต่อเนื่อง จะกดดันกำไรอย่างมีนัยสำคัญ 2. เศรษฐกิจโลกชะลอตัว ถ้าเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย หรือการค้าโลกหดตัว ความต้องการขนส่งก็ลดลงโดยตรง โดยเฉพาะลูกค้าหลักในจีน และเอเชียตะวันออก ถ้าเศรษฐกิจสะดุด RCL จะกระทบทันที 3. ต้นทุนน้ำมัน และต้นทุนดำเนินงานสูง ค่าน้ำมันเชื้อเพลิง เป็นต้นทุนหลักของธุรกิจเดินเรือ ถ้าราคาน้ำมันโลกพุ่งขึ้น และ RCL ไม่สามารถส่งผ่านต้นทุนไปยังลูกค้าได้เต็มที่ จะกระทบกำไรทันที 4. การแข่งขันสูง ธุรกิจสายเดินเรือ มีผู้เล่นรายใหญ่ระดับโลก เช่นเมอร์ส โคสโค เอเวอร์กรีน ที่มีขนาดกองเรือใหญ่กว่า RCL การแข่งขันด้านราคา และการให้บริการ อาจทำให้margin ของ RCL ถูกบีบ 5. ความเสี่ยงด้านกฎระเบียบ และสิ่งแวดล้อม ปัจจุบันธุรกิจเดินเรือ เผชิญแรงกดดันจากกฎเกณฑ์ ลดการปล่อยคาร์บอน อาจต้องลงทุนปรับปรุงกองเรือเพิ่ม ทำให้ต้นทุนสูงขึ้น 6. ความไม่แน่นอนจากภูมิรัฐศาสตร์ ความขัดแย้ง เช่นสงครามในตะวันออกกลาง ปัญหาเส้นทางเดินเรือในทะเลแดง หรือความตึงเครียดในช่องแคบไต้หวัน ล้วนเป็นความเสี่ยงที่ส่งผลต่อเส้นทางการขนส่งของ RCL สรุป RCL เป็นสายเดินเรือคอนเทนเนอร์ของไทย กำไรไตรมาส 2 ปี 2568 กลับมาโตแรง มีปันผลต่อเนื่อง จุดเด่นคือได้อานิสงส์จากการค้าเอเชีย และการย้ายฐานการผลิต แต่ก็มีความเสี่ยง จากค่าระวางผันผวน น้ำมันแพง และการแข่งขันสูง เหมาะกับนักลงทุนที่รับความผันผวนได้ และมองหาโอกาสทำกำไรเป็นรอบๆ พร้อมเก็บปันผล ถ้าชอบการวิเคราะห์หุ้นแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา แล้วถ้าอยากให้ผมทำหุ้นตัวไหนต่อ คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยครับ สวัสดีครับ